วันนี้นะคะเรากำลังจะไปเที่ยว กันที่สมุย ใช่วันนี้ปิดหน้าปิดตาแล้วยืนเท้าเอวมองงงใช่ไหม
ไปเท้าเอวมองเขาตั้งแต่เริ่มเลยจ้ะ
ใช่เจ๊เคยกินไอ้นี่ไหมเขาบอกว่าสายการบินแออะไรวะบางกอกแอร์เวย์มันจะไอ้นี่มันอร่อยข้าวต้มมัดอร่อยน้องพี่อะชอบ
เออ ไหนมึงบอกให้กูกิน
น้องพี่เจชอบกินข้าวต้มมัด
ไปฝากมันสักมัด ข้าวต้มมัดเลยว่ะ
เราก็ต้องรู้ว่าคนในบ้านเราชอบกินอะไร
เออเหมาะกับเป็นสะใภ้บ้านนี้จริง
โอ้ยตายไปดีกว่า
ๆตอนนี้เรากำลังจะไปไหนนะ
ไปเราไปกินข้าวต้มมัด นี่ไงข้าวต้มมัด
ไหนข้าวต้มมัด
นี่ไง
ตัดนะเซนเซอร์
อร่อยว่ะ คำเดียวเลยเหรอ
มากี่วันอะ
มากี่วันเอ่ย
ไหน
พวกเราเช่ารถนะคะมาสมุยรอบนี้ขับรถไปเอง พอ เย้ ถึงแล้ว
ไปที่ห้องทีหลังนะคะได้ค่ะได้ค่ะโอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ แต่ก็ยังเช็คอินไม่ได้ใช่ไหม
เลิศเหมือนกันนะ
เลิศ อร่อยจังเลย
ดี แต่อากาศไม่ค่อยมีแดดเลยนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดดแล้วค่ะเพิ่งวันนี้วันแรก
เหรอ
ตรงนี้มันมีที่กินข้าวอยู่
ไปที่ไหนแดดหายหมด
<laughs> สั่งกาแฟไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะทุกอย่างมันเป็น ซีวีทุกอย่างของอยู่ในเว็บไซต์หมดเลย
ที่รักคุยแต่งาน
ฮะ
กาแฟ
อร่อย
โอ้แพงนะ
300 บาท300 บาท
อย่างเจ๊มุกอะเนาะ300 บาท คนเงียบมากเลยอะตอนที่เรามาครั้งก่อนก็คือมันคึกคืนกว่านี้เยอะมาก
จริงจริงจริงคือ ตอนนี้จะไม่เงียบแล้วใช่ไหม เริ่มมีคนมาแล้วเนาะอ๋อ มันเพิ่งเริ่ม
นี่นะคะเรากำลังจะไปที่เดอะเต็นท์นะคะแล้วเพิ่งทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว
ใช่เพราะว่ามันร้อนน่ะพาไปดูที่ศาลากันว่าเป็นยังไงบ้างศาลาเฉวง มันก็จะออกแบบเก๋ๆเดี๋ยวเราไปกันศาลาเฉวงค่ะ
ไปค่ะ มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บ
อยู่ที่ไหนทอร์นาโดเข้าเลยทุกที่
ปักตะไคร้ดิเจ๊
โอ้โหหายทั้งเกาะ เลย
<laughs> เจ๊น่ารักมากเลย
ไหนจ๊ะ
พี่มุกถามว่ามึงเวลาเราตอนแก่เราจะเป็นยังไงวะจี้บอกว่าจี้มีรูปพี่ <laughs> แต่จี้ก็บอกว่าพี่น่าจะแก่ก่อนจี้พี่น่าจะแก่ก่อนจี้ กินเล่นๆเดี๋ยวอ้วน
ไอ้สิ่งนั้นเล่นมากเลย
ข้าวต้มมัดไป
จะผอมไหมนะ
กินอีกแล้วเหรอจ๊ะนี่คืออะไรจ๊ะ
Chicken wing
<laughs> หนาวไหมหนาวไหม
หนาว นั่นโยเกิร์ต
จริงเหรอเท่เดี๋ยวท้องเสียนะ
สุดยอดเลย ชอบเลย
<laughs> มีอะไร
อันนี้คือห้องสวีทของที่ Ritz Carlton
ใช่ค่ะเหมือนจะได้สปอนเซอร์แต่ไม่ได้ค่ะ
แต่ไม่ได้นะคะตอนนี้เขาให้เรามาพักที่นี่ก่อน
ใช่ หมื่นกว่าก็ราคากำลังดีเนาะ
ใช่เหมาะสำหรับการพักผ่อนจริงๆ
ฉันอยากจะพาเธอไปดูวิว เฮ้ยสวยอ่ะแม่ไปถ่ายรูปกันดีกว่าแค่นี้บ๊ายบาย ส่วนแรกก็คือห้องนอนของเราเอง
อือหือแล้วเป็นไงบ้าง
ครั้งนี้ดีกว่าครั้งที่แล้วเพราะว่าครั้งนี้มันติดทะเลเลย
เออโอเคครับ
นะคะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน
ไปเลยครับผมไป
เข้ามานะคะก็จะเจออ่างอย่างนี้แล้วก็มีวิวอย่างนี้ให้ดูได้เลย
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
ดีมาก หญิงมุกชอบไหม
ยิมชอบค่ะยิมถูกใจสิ่งนี้
<laughs> แต่หญิงมุกอย่าตกลงไปนะ <laughs> โอเคค่ะมาทริปรอบนี้นะคะเรามากัน3 วัน 2 คืนเนาะ
3 วัน 2 คืน
เจ้พกอะไรมาบ้างเวลามาทะเลทุกรอบเลยจี้จะชอบซื้อของใหม่เว้ย
เป็นเยอะมาก
ใช่ อย่างเช่นขอโทษนะคะอย่างเช่นข้อเท้า
ข้อเท้าด้วยเพิ่งได้มา
ใช่เพิ่งได้มาแต่น่ารักนะน่ารัก
อ่าฮะอ่าฮะ
เจียวที่จี้บอก
อันนี้น่ารักมาก
น่ารักเนาะเจียวไปยืมได้
เออผมชอบ
นี่ใส่กลัวใส่บิกินี่แล้วมันโป๊ใช่ป่ะก็เลยเอาพวกเสื้อกล้ามอะไรเงี้ยมาแบบใส่
หนูโป๊โป๊
ว่าจะแบบ อดงอเด
หนูโป๊โป๊เหรอ
ใช่สิแม่
เหรอเหรอเหรออ่ะอ่ะต่อ
ใช่สิ นี่น่ารักมากเลยเขาส่งมาให้เป็นกางเกง
ฉันชอบอ่ะฉันก็ใส่อ่ะแก
น่ารักอ่ะ
แต่คือแบบฉันแค่ไม่ค่อยลงเพราะว่าแบบฉันรู้สึกมันไม่ใช่ลุคฉันอะเอออันนี้ก็เป็นแบรนด์จมูกเองแต่ของจี้จะเป็นตัดขอบเนาะ
ด้วย เฮ้ย น่ารักเนาะเฮ้ยแต่น่ารักอ่ะ
ดีมะ
น่ารักเดี๋ยวว่าถ่ายรีวิวให้เจ้
อ่ะเดี๋ยวให้จี้ใส่ให้
นี่เมทันทำเสื้อผ้านะคะน่ารักมาก
ใช่แต่ใส่แล้วมันปัวมากเว้ย
ส่วนใหญ่เจ้มั่นใจกับการใส่บิกินี่หรือเป็นวันพีซหรือมั่น
ไม่มั่นใจอะไรเลยไม่มั่นใจอะไรเลย
แต่เจ้คนที่แบบเวลาใส่อะไรพวกนี้เวลามีความมั่นใจมันจะใส่สวยโดยที่แบบเหมือนน้องจี้อ่ะค่อนข้างที่จะอวบเว้ยแต่น้องจี้ชอบใส่บิกินี่แต่มันก็ใส่ออกมาปัว
พี่มุกชอบหมดเลยเพราะมุกรู้สึกว่าใส่อะไรมากูก็ต้องตุ้มเหมือนกัน
<laughs> อย่าว่าแต่พี่มุกเลยเพราะว่าจี้เองก็เหมือนกันจี้ก็ต้องตุ้งบ้างบางที
ไม่มันก็เป็นเราอะแกทำอะไรไม่ได้หรอกจริงๆเนาะ ที่อังกฤษเขาสอนฉีดแบบนี้นะ
ยังไง
แล้วก็ให้เดินผ่าน ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ก็คือหน้าหอมอุ้ยหอมว่ากเออ
นี่แล้วก็จะมีกลิ่น
เออเออโอเค โอเคโอเคกินร้านสังกะสีนะคะ
เนี่ยเป็นร้านที่ทุกคนบอกว่ามันเด็ดมากเราต้องมาลองแต่ตอนแรกอะจองวันนี้ตอนจองพรุ่งนี้ตอนเที่ยงแต่จำผิดวัน
อ่า โอเค อ่า เอ
เราก็เลยได้วันนี้
อ เขาถามเลยเขาเลยถามว่าถูกวันใช่ไหมคะ น่ากินมากพี่มุก
ดีไหม
อื้อหือ
ดีไหม
หอมหอมดีมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เมนูเนี้ยชื่อวันทองสองใจโอเคมันเป็นสองเมนูที่เลือกได้เราจะเลือกเป็นซาชิมิก็ได้กับเลือกแบบเผาซึ่งพี่มุกก็เลยเลือกเผากับแบบซาชิมิมามันเด็ดมากอยู่
อืม ไม่เสียแรงเลยที่พวกเรา
ไม่เสียแรง
อดข้าวทั้งวัน
ดีใจที่จีจีชอบ
ทำครับ งับเข้าไป ขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ
โอเคครับจะไปกินก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเคฉันจะทำการล้างหน้าแต่เธอไม่ยอมล้างเธอเลยเป็นสิวไงล่ะ แต่ฉันก็ล้างฉันก็เป็นสิวเหมือนกัน
ฉันฉีดก่อนนอนเพราะว่า
<laughs> ชอบฉี่ก่อนนอนเหรอ
กูเป็นบ้ากูไม่มีอะไรทำ <laughs> โอเคตอนนี้เราใช้เซรั่มตัวนี้อยู่ชื่อ Dr. Dennis Gross Pore Perfecting Refining Serum มันทำให้แบบรูขุมขนเราเล็กลงเรารู้สึกแต่แบบ
ของน้องหลงคนกว้างมากเพราะว่าเป็นคนชอบกดสิวข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่เม็ดเขียว วอร์ม ตัวนี้ลืมไม่ได้
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นครีมที่เป็นยาสามัญประจำบ้านที่ออสเตรเลียที่เราชอบมากเว้ย ทาไปถึงคอเลยนะ หนูที่มันแบบ
ข้อศอกข้อศอกด้าน
ใช่ คือทุกอย่าง everything เว้ยมันได้จริงๆ
จริงๆ กินชาดีค่ะ แล้วพรุ่งนี้เข้าห้องน้ำพร้อมกันทำไงวะ
ที่เนสา หมดแล้ว
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้า
ฉันยังไง
<laughs> Good morning ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 6:30 เขาบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น แต่ยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปห้องอาหารกันดีกว่า
หลังฝนตกย่อมสดใสเสมอ
โต๊ะของเรา
เดี๋ยวแม่ทำแมสมาให้สักครู่นะคะ thank you นะขอบคุณ
นี่ได้มาแล้ว ไข่ อันนี้คือไข่ขาวอย่างเดียวนะ อร่อย
ดีวะ
นะโทสของเขาอร่อยมาก อยากจะขอกล่องก็กินไม่หมด เสียดาย And after that we going to
We will go to Coco Town.
Coco Time for have something to drink.
Drinking.
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
Okay, so we go there.
ว่าเราจะ
เดี๋ยวมุก
กินอะไร
ใช่ เดี๋ยวจะ recommend ใช่
ออเดอร์อะไร โอเค
มีเมนูหลายๆอะไรล่ะ
See ya.
นี่คืออะไรคะพี่มุก
อันนี้คือ Gold Sniper
Gold Sniper
Gold Snapper มันเป็นปลากระพง ปลาม้าเหรอ It's like ปลาม้า This not ปลากระพง
I love jalapeno
Yeah, try it.
อร่อยมากเลย
Very good. ดีไหม
ดีค่ะ
เมนูนี้สั่งทุกรอบ เพราะว่ามันเป็นแบบ main dish
แสดงว่าพี่มาบ่อยแล้วใช่ปะ สามรอบ
สามรอบแล้ว
นี่คือครั้งแรกอร่อยมาก
เป็น linguine vongole
เดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ทำการ check out ใดๆออกสำหรับวันนี้ banana cake นะคะ แล้วก็ครัวซอง peanut chocolate แล้วก็อันนี้อร่อย ของพี่มุกก็คือมีทั้งข้าวต้ม
ข้าวต้มต้มปลา แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวปลา แล้วก็เป็นแกง curry green curry
อร่อย ตอนนี้นะคะ เราก็นั่งชิลๆกันอยู่ที่ริมสระ
นั่งชิวๆเลยแหละ
ชิล <laughs> นี่นะคะ เสื้อของแบรนด์จี้เอง
นี่
Think of Nothing นะคะ
วันนี้พี่มุกใส่สีส้มมันจะได้เข้ากับคุณหญิง
จี้ใส่สีขาว แล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีดำอยู่ไหน
เย่เก็บทรงดีมาก เอาไว้ใส่แบบทะลงทะเลเล่นๆ
เก่งมาก
เก่งมาก
เดี๋ยวจะขึ้น IG ไว้ให้นะคะ
ค่ะ
ติ๊ง <laughs>
อ๋อนี่ทำจริงใช่ไหม
เออไม่แต่ถามว่า ติ๊งก็เราไปสนามบินกันนะคะ ให้เจมุกขับ
ขับรถทริปนี้เรา happy กันเนาะ overall มันดีนะ
โอ้ดี
เราจะกำลังจะไปขึ้นเครื่องกันแล้ว
ใช่ค่ะ กลับกรุงเทพกันค่ะ
ไปแล้วครับ เรามาต่อที่อะไรนะคะ ลงจากใต้มาก็เป็น
เนี่ยเราก็ไม่ได้แยกย้ายกันสักที
ใช่ ไม่
เราอยู่ที่ร้านเหล้าต้มเหล้านะคะ อยู่ที่ทองหล่อ13ใช่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
ดีไหม
ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วถ้าชอบที่จี้กับพี่มุกอยู่ด้วยกันหรือยังไง
ใช่ครับ
หรืออยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ เดี๋ยวจี้กับพี่มุกจะเข้าไปอ่านดูนะคะ
ใช่แล้วทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่มุก
บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย Ggigie